ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ เราก็มาเล่น The Battle Cat แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่โทรศัพท์ผมนะ นี่เป็นโทรศัพท์น้องผมวันนี้ เพราะว่าน้องผมได้ตัวใหม่มา ซึ่งน่าจะมีมานานแล้วแต่ว่าผมเพิ่งมาสุ่มได้ ตัวนี้ก็จะชื่อว่า Steel Sergeant X Excel ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ Steel Sergeant Excel ผมจะขอเรียกว่าอุลตร้าแมนเล่นเบเบดแล้วกัน เพราะว่ามันเป็น ว่ามันโยนลูกตุ้ม โยนใส่ศัตรู แล้วตัวนี้มี skill ที่เป็น skill ที่แปลกมากนะ ก็คือมันจะมี skill แบบคล้ายๆอิซานากิที่มันจะเสกวิญญาณ แล้วปล่อยพลังออกมา จะมีความสามารถเหมือนอิซานากิเลย ซึ่งความจริงมันก็มีหลายตัวแล้วแหละ ที่มันมี skill แบบนี้ แต่ว่า ID หลักผมไม่มี แต่ว่าน้องผมมี งงเลย ตัวนี้ก็จะเก่งกับพวกเหล็ก เอเลี่ยนนะ ถือว่าโกงเลยนะ freeze ได้ มี skill หลาย skill เลยนะ แต่ว่า ประเด็น คือกดดูไม่ได้ก็น่าจะเป็นแบบ skill damage ร้ายแรง ใช่ไหม <sighs> Insane damage ใช่ปะแล้วก็จะมีหลบหลีก warp แล้วก็ skill ผีนะ เป็น spin แบบวิญญาณผี โจมตีเป็น area แล้วก็ long range รู้สึกว่าตัวพวก long range นี่มันเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะ สมัยก่อนมันมีน้อยนะ พวก long range นะสมัยนี้มีเยอะมาก มาเดี๋ยวผมจะให้แมว Dancer Fat Girl Cat นั้นเล่นไปก่อน มันตีดอะบ้านพังแน่เลย ผมอัพแม็กผีมา ผีมาแล้วท่านผู้ชมฮิปโปกัดกัดกัดเคนเคนให้ตายโลให้พระเอกเราโชว์เทพอุลตร้าแมนเล่นเบเบดเมื่อกี้ผมกดผิดนะ เผลอกดอย่างอื่นไปนี่เป็นไงโว้โคตรเท่อุลตร้าแมนเล่นเบเบดคิดชื่อได้ไงนี่ ต่อไปเรามาด่านเคนยานะ เดี๋ยวขออ่าน skill ก่อน confirm unit อันนี้น่าจะเป็นแบบ damage แรง insane damage ไม่ก็ berserk อะไร นะ ก็ง่ายๆคือวิญญาณมันอ่ะจะทำให้พวกเหล็กอะตาย ถือว่าโกงนะ เป็นตัวที่ดีนะ ข้อเสียเป็น Uber และราคาแพง ก็เลยมันต้องมีตัวมาแบบมารับ damage ก่อนนะ ถึงจะเสกได้ แต่ว่าพูดถึงราคาค่อนข้างถูกนะ แต่ว่าถ้าเป็นด่านอื่นที่ไม่ใช่ด่านนี้ก็น่าจะแพงขึ้น จากแบบนี้ โอ้ 5,000 โอ้ my god คิดผิดเลย แล้วก็จะให้พี่แมววอลแคทนั้นรับ damage จากอสูรงูอสูรหมานะฮะ โอ้โห นี่ขนาดแมวกำแพง damage น้อยนะ มันยังสามารถเอาคืนได้ ถือว่าเก่ง แต่ว่าหมูข้าวหน้าหมูแดงมาแล้ว หมูแดง หมูแดง เจออุลตร้าแมนเล่นเบเบด อุลตร้าแมนเวลาสู้แบบพวกปีศาจเขาก็จะเบื่อๆใช่ไหม เขาก็หาอะไรมาเล่นเขา ปรากฏว่าเขามีพลังมากเกินไปทำให้เบเบดเขานั้นปล่อยพลังสีม่วง สีม่วงตื้อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> โอเคมาแล้ว เจ้าหมูแดง เจ้าฮิปโป เจอนี่ นี่มันไง โคตรเท่ เจอวิญญาณผีปล่อยพลัง โอ้โห damage โคตรแรง แรงมาก แรงมาก บางทีผมอาจจะอวยตัวนี้มากเกินไป เพราะมันเป็นแค่ chapter 1 โอ้ย ผมอัพให้เวล 10 นะ แล้วก็ damage ก็ 5,000 ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น มาด่านมาดากัสการ์กันนะครับ โอเค ด่านนี้จะมีกองทัพลิงลพบุรีนะ ลิงแบบ เยอะมากเลยแบบ Monkey Tag เดี๋ยวเราก็จะให้พี่วอลแคทกับมาโชแคทป้องกันฐานไปก่อนนะ แล้วเราก็อัพแล้วก็ AFK รอยาวๆเลย ถ้าลิงลพบุรีโผล่มาเนี่ย ผมมีแผนสำรองก็คือ เอา UFO Cat ไปเคลียร์ นั่นแหละคือแผน แผนมันโคตรแบบ easy basic รู้สึกว่าเริ่มต้านไม่ค่อยไหว แต่ก็ต้องไหว โอเค เราเริ่มเคลียร์มาได้เยอะแล้ว โดยกอริลลาหรือลิงลพบุรีเนี่ยมันจะต่อยเร็วมากเลยนะ ผมก็เลยต้องอาหาตัวที่มันจะทำ damage ได้เร็วมากที่สุดมาสู้ โดยเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเราจะต้องเอาตัวใหม่เข้าทีมก็คือแมวมังกร เพื่อจัดการช้าง ใช่คุณฟังไม่ผิด แค่ช้าง โอเค ปล่อยพี่อุลตร้าแมนเล่นเบเบดมาแล้ว เบเบดคือแบบใหญ่มาก แบบลูกตุ้มโยนไป นี่มันไง มันติ้วติ้วแบบโอ้โห ตัวล่างแบบโคตรเท่โคตรเฟี้ยว เอาเบเบดเป็นอาวุธโยนลูกตุ่มหมุน นี่เป็นไง โอ้โห โคตรเฟี้ยว โยนไปโอ้ยลิงลพบุรีเป่าทิ้งเลย easy โอ้แมวใหม่ แมวใหม่ แมวใหม่ แมวใหม่ดูกันท่านผู้ชมตัวอะไร Fish Cat เดี๋ยวค่อยมาอัพ มา อยากได้ Lion Dancer Cat มาก มันแบบมันเพิ่งมีอ่ะ มันตัวอื่นก็ไม่มี มาดูกัน โอ้ CPU เออ CPU CPU เออ CPU เดี๋ยวเราจะเล่นเซาท์แอฟริกาเป็นด่านสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ไป ด่านนี้โอ้โหมีสัตว์ป่าเยอะมาก มีนกแก้ว ยีราฟ ช้าง หมีโคล่า กอริลลา ซีบรา ม้าลาย ซีบรา ม้าลายมันอันเดียวกันไม่ใช่เหรอ มีหมูเด้ง มีหมูเด้ง หมูเด้ง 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 มีกวาง มีฟลามิงโก มีนกฟลามิงโกด้วยครับท่านผู้ชม โคตรเจ๋งอะ รู้สึกว่ามันจะมากันเยอะมากเลยนะ ฉีดปืนเลเซอร์ฉีดไปก่อน มา ไป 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 สติ๊กแมน เฮนรี่ สติ๊กมิน ไม่ใช่ โอเค ไป น้องหมา โอ้โห ตายแล้ว อุ้ย ตายแล้ว ไป วอลแคท เนี่ยท่านผู้ชม โคตรเฟี้ยวอะ ไปเลย ลุย นี่เนี่ย โยน เฮ้อ นี่ โดนไปดิ โดนไปดิ ฉีดปืนเลเซอร์ ฉีดโดน โอเค เจอโยนไป ไป คอมโบกัน คอมโบ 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 เสียดายนะ เสียดาย มันเป็นตัวรองแรง ต้องมีตัวอยู่ไกลๆ โยน เฟี้ยวมาก <laughs> เฮ้อ มาดิ เกมเนี้ย ถึงแม้คุณจะเห็นนกแก้ว เห็นยีราฟเนี่ย เห็นโคล่าเนี่ยมัน แล้วก็เห็นกวางม้าลาย มันไม่มีในเกมจริงนะผู้ชม จะบอกให้ แต่ว่าในอนาคตอาจจะมีนะครับ โอเค ท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ บายบาย